พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
Mapo Tofu นะครับหรือเต้าหู้ซอสเสฉวนต้องบอกว่าเป็นอาหารจีนเสฉวนที่นิยมไปทั่วโลกแต่ละสูตรจะมีความแตกต่างกันไปตามท้องที่นะครับอย่างวันนี้ที่พลเอามาฝากเนี่ยครับจะเป็นสูตรที่มาจากญี่ปุ่นดังนั้นสูตรนี้นะครับก็จะมีกลิ่นอายเครื่องปรุงรสสไตล์ญี่ปุ่นติดมาด้วยอย่างเช่นมิโซะโชยุมิรินสาเกนั่นเองครับ Mapo Tofu สูตรนี้นะครับพลทำเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับดังนั้นขอใช้เต้าหู้ญี่ปุ่นวันนี้พลใช้เป็นเต้าหู้เนื้ออ่อนนะครับที่เขาเรียกกันว่าเต้าหู้คินุนะครับเราก็จะซับน้ำแล้วก็หั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมเต๋าครับ ในเมนูนี้นะครับจะใช้เป็นเนื้อวัวเนื้อหมูได้หมดเลยนะครับวันนี้พลใช้เป็นเนื้อวัวนะครับเราจะใส่สาเกของคิโคแมนนะครับลงไปประมาณ2ช้อนชานะครับคลุกเคล้ากับเนื้อบดแล้วเดี๋ยวจะไปลวนให้เขาสุกก่อนในกระทะนะครับการใส่สาเกนะครับช่วยให้เนื้อนุ่มช่วยดับกลิ่นคาวการที่เราเอาเนื้อไปลวนก่อนนะครับไขมันจากตัวเนื้อเนี่ยครับจะออกมาค่อนข้างเยอะซึ่งเดี๋ยวเราจะกรองออกเพราะส่วนมากไขมันที่ไหลออกมาจากเนื้อวัวเนี่ยครับกลิ่นจะค่อนข้างแรงนะครับตั้งกระทะนะครับร้อนแล้วก็ใส่เนื้อที่เราเคี้ยวกับสาเกลงไปเลยครับ เราจะเห็นนะครับว่าไขมันส่วนเกินออกมาเยอะมากและกลิ่นของเนื้อเนี่ยเขาค่อนข้างแรงนะครับดังนั้นการที่เรานำมาผัดก่อนนะครับเราจะสามารถลดส่วนของไขมันตรงนี้ออกไปได้ครับและเพื่อความสะดวกนะครับเราจะผสมส่วนของซอสไว้เลยนะครับเราจะมีโทบันจังนะครับโทบันจังก็จะเป็นซอสพริกสไตล์เสฉวนนะครับจะเป็นซอสถั่วปักอ้านะครับหมักกับเกลือนะครับนอกจากนั้นเราก็จะมีส่วนของซอสหอยนางรมมิโซะนะครับโชยุมิริน และน้ำมันงาครับ Mapo Tofu สไตล์ญี่ปุ่นของเราในวันนี้นะครับจะสังเกตว่าเราใช้สาเกในการคลุกเคล้ากับเนื้อนิดหนึ่งนะครับและตัวซอสของเราก็มีส่วนประกอบของโชยุและก็มิรินนะครับเครื่องปรุงรสทั้งหมดเป็นเครื่องปรุงรสของคิโคแมนนะครับมาจากประเทศญี่ปุ่นครับจึงทำให้เราได้ Mapo Tofu แบบรสชาติต้นตำรับที่เรารับประทานกันในญี่ปุ่นนะครับเอาละครับเตรียมซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วกระทะใบเดิมนะครับใส่น้ำมันลงไปนะครับกระเทียมขิงพริกแห้ง ระวังนะครับอย่าให้กระเทียมเปลี่ยนสีนะครับนี่นะฮะแล้วเราก็จะกรองน้ำออกจากเนื้อนะครับใส่เนื้อลงไปครับ ตามด้วยส่วนประกอบของซอสนะครับที่เราเตรียมไว้คนเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ใส่น้ำสะอาดลงไป2ช้อนโต๊ะครับตามด้วยส่วนประกอบเต้าหู้ที่เราเตรียมไว้ครับ เราต้องระวังนะครับไม่ให้เต้าหู้แตกนะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะมีน้ำอีก2ช้อนโต๊ะนะครับผสมกับแป้งข้าวโพดครับผม ใส่น้ำแป้งข้าวโพดลงไปครับแล้วก็คนครับผม เมนูเสฉวนนะครับที่มากับกลิ่นอายเครื่องปรุงรสสไตล์ญี่ปุ่น Mapo Tofu รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยแล้วครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ